สนใจเติมเกม slamdunk ราคาถูกกว่า 10-20% ทักเพจนี้ที่ Facebook ได้เลยครับ Chris Shop ถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วว่องไวครับผม สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกับผมก็อดคริสอีกทีนะครับวันนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราเจอ comp ที่เป็นฮานากาตะฝั่งนู้นเราจะแก้ comp ยังไง และวิธีเล่นน่ะเมื่อเราเจอเราจะรับมือกับมันยังไงนะครับมันจะมีวิธีที่สามารถทำให้เราเล่นได้ง่ายอยู่ครับเดี๋ยวเรา ไปดูกันในเกมเลยนะครับว่ามันจะเป็นไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าระหว่าง ซากุรางิฮานามิจิกับฮานากาตะร่าง2ตัวไหนจะ rebound ได้ดีกว่ากันถ้าเกิดยืน center เดี่ยวอะ วิธีแยกก็คือเนี่ยเรายืนเป็น iso ได้ครับ เรายืน iso เพราะมันไม่ทันอยู่แล้วครับ ก็ให้เซตบอลนะครับเป็นตัวทางมิยางิแล้วก็เนี่ยโอเค เราเก็บบอลได้อยู่แล้วครับเขาไม่ทันอยู่แล้วครับ โอเค อย่าใส่ใจนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ขึ้นจังหวะโดด ต้องมีคนหนึ่งที่ โอเคผมอยู่ข้างหลังเอง ผมพลาดเอง Hola I'm from Chile โอเคครับสวัสดีครับ เนี่ยจริงๆถ้าเกิดเซตเนี่ยส่งมาคือโล่งเลยนะ
ナイスパス。
เนี่ยเรียบร้อยเห็นป่ะครับถ้าเรายิง iso อะฮานามันตามมาไม่ทันอยู่แล้วครับคือมันได้แต่วงในอะฮานาคือถ้าเกิดเจอ iso จ๋ามันจะเล่นยากครับวิธีการแก้ฮานาคือเราเอา iso มาหรือตัวที่มันดึงตัวมา เนี่ยครับเห็นปะการ rebound มันค่อนข้างแย่นะผมว่ามัน position มันอาจจะแย่เนี่ยถ้าเราดึงตัวมันออกมาก็จบแล้วเห็นปะ วงในจะโล่งทันทีครับถ้าฮานาออกมา มันจะเหมือนค่อนข้างจะเหมือนจุนนะครับมันจะข้างในจะโล่งทันทีครับ เนี่ยเขาเริ่มขอวัด ปึ๊บเนี่ยเราก็แค่โดดจังหวะ แล้วเราก็รอตบลิงด้วย โอเค โอ้ยเอาว่ะพิทอินแล้วลูกนี้
俺を信じろ。
ดูแต่ว่าถ้าเกิดเราไปโดดฮานาหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งเขาสแปมยิงไวอ่ะการที่เราจะกลับมา reset
ナイスパス。
rebound ยากอยู่
くそ。
ปึ๊บเนี่ย เอ้ยอุ้ยสูงจัดเลยลูกนี้
俺を信じろ。
ไม่ล้มโหส่งกูโหโอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยเซนโดตัวนี้ สวยครับพี่บอย
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
คือเราต้องพยายามหาทางหนีฮานาให้ดึงฮานาให้ออกมาใต้แป้นให้ได้ ปึ๊บ ฟึบ เนี่ยมันไม่มีคนตบลิงจริงๆต้องมีคนหนึ่งอะครับตบลิงเพราะว่ามันฮานามัน จะส่งใช่ป่ะ
何やってんだ。
สวย
パスパス。
ต้องไปเล่นคนละฝั่งอะ
เ このゲームは
เรียบร้อยครับเนี่ย เห็นป่ะถ้าฮานามันยืนกักมันจะยากเพราะว่าตัวมันจะต้องกดวิ่งถึงจะตบไกลครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้กดวิ่งเนี่ยโอ้โหมันตบยากมากครับ
俺が制す。
ปึ๊บ
王者海南をなめんな。
โดนนั่นนะพี่บอยโอ้โห
また決めたぜ。
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับก็ถ้าฮานามันเล่นมันต้องแบบว่ายืนฉีกแยกอะครับ เนี่ยเราแ
全国ナンバーワンだ。
ค่กักเขา
パスパス。
โอเคสวยครับพี่บอย
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
10 เท่าถือว่าสูสีมากนะ ฮานามันโกงคือถ้า tip in เพราะว่าพรสวรรค์มันบวก tip in ครับ
恐ろしいやつ。
สวยครับเนี่ยมันจะช้านิดนึง
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
ฮานามันโกงที่ tip in พรสวรรค์มันบวก tip in ทำให้ค่า rebound มันสูงขึ้นครับ มันก็เลยทำให้การ tip in มันดูเป็นผลประโยชน์
もう手加減はいらんぞ。
เอื้อเอ้ยพี่บอยเอาเกิน โอเคลูก stack ลง โอ้โหมีอย่างงี้ตบ ulti ครับผมบอกเลยอย่างโหดเลยลูกนี้ โอ้โหไม่ลง อันนี้ผมเสีย rebound แล้วครับว่ายิงไม่ลงครับ
くそ。
เรียบร้อยเซนโดปิดไม่อยู่อ่ะดิ สวยครับพี่บอยเอาอ่ะพี่บอยคือ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
คนที่แบกแต้มผมตานี้ครับผมเหลือ1 นาที 20 วิ จะทำได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน อุ้ยไอ้เหี้ยโดนล็อกขาแล้วคือล็อกขาคู่กันเองนะ โอเคลง แล้วคือ2คนอ่ะล็อกขากันเองทำให้โดดไม่ได้ ก็คือ
全国ナンバーワンだ。
ซึมไป เนี่ยถ้ามัน โอเค
リバウンド王桜木。
เรียบร้อยครับลูกนี้ครับ ถือว่าฮานาโดดเร็วไปครับ ดูพี่บอยกูเล่นลิ้นแล้ว โอเคลูกนี้ผมพลาดเองครับเพราะว่าเขาอยู่ข้างในอยู่แล้ว
パスパス。
โอเคสวยงามเซนโดตัดสินใจได้ดีครับลูกนี้เล2ไปเพราะต้องมีคนหนึ่งเขาต้องห่วงข้างนอกด้วยครับ มันก็เลยยากๆหน่อยครับ เนี่ยครับผมก็แค่ดันเขาออกมาแสดงว่าเขาไม่ได้ใส่รูนพลังนะเพราะถ้าผมดันได้นี่ไม่ใช่รูนพลังแน่นอนครับ
ナイスアシスト。
100% เราต้องดันไม่ได้ซากุมันดันสู้ไม่ได้ถ้าใส่รูนพลังมา
ナイスパス。
เรียบร้อยครับลูกนี้ฉีกเห็นปะฮานามันจะไม่ทันครับ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
ตัวมันจะแอนิเมชันดูช้าเพราะฉะนั้นการที่เราเล่น
私のことは。
ISO หรือตัวที่มันไวครับทำให้เราสามารถแก้ทางฮานากาตะได้ครับผม เนี่ยไอ้นี่เนี่ยไม่ได้ใส่รูนพลังเพราะว่าถ้ามันใส่รูนพลังอ่ะผมจะดันมันไม่เข้าครับ ในมุมมองผมนะผมว่าน่าจะอย่างนั้นมากกว่า เนี่ยเราก็เหลือ30วิถ้าเราถ่วงเวลาได้เราก็จะชนะ สวยครับลูกนี้เซโนมี ulti
勝負はこうでなくちゃいかん。
ตบ
任せてくれ。
โดนโอ้โหแต่เก็บบอลได้ครับลูกนี้
ナイスパス。
สวยครับพี่บอยโอ้โหลูกนี้
このゲームは
เห็นปะฮานามันไม่ทันครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เราอาจจะแก้ทางฮานาได้โดยการที่เล่น
俺が制す。
iso หรือว่าตัวที่มันไวกว่าไงเนี่ยนินไม่น่าใส่พลังนะน่าจะใส่จัมป์40ผมมองว่านะในความรู้สึกผมนะครับก็ มันก็คือวิธีแก้ฮานาคือทำไงได้เป็น iso ครับ ลูกนี้ไม่ลง โอเคผม ulti ไม่โดน เรียบร้อยครับ ก็ชนะไปนะครับด้วยสกอร์ 22-18 นะครับต้องขอบคุณพี่บอยที่แบกผมแล้วก็ตบ ulti ฮานากาตะให้ผม1รอบเลยนะครับก็ วิธีแก้ฮานากาตะอย่างที่ผมบอกถ้าเราดูในเกมเนี่ยเห็นปะการยืน iso แยกครับทำให้ฮานามันแบบว่าถ้ามันกักอ่ะมันก็จะทำให้ตบไม่ถึงถ้ามันเดินออกมามันก็จะโดนข้างในเล่นอย่างเงี้ยครับนี่คือข้อเสียของฮานาเลยครับเรื่องการเล่นพื้นที่โซนพื้นที่อย่างเงี้ยครับมันอาจจะต้องเป็นตัวใต้แป้นหน่อยอย่างเงี้ยครับ ก็ สกอร์ก็คือ MVP เป็นของพี่บอยแน่นอนตบ ulti ฮานาอย่างเท่ผมบอกเลยเมียงงิก็ตบได้นะผมบอกเลยครับก็ชนะไปด้วย 22-18 คะแนนนะครับก็เรื่อง rebound ผมมองว่า position ถ้าฮานามันใต้แป้นดีผมว่ามันได้แล้วอย่างที่บอกลูก tip in มันโกงมากครับก็ประมาณนี้วิธีแก้ฮานาคือพยายามยืน iso อย่าให้ฮานามันได้เล่นครับหมายถึงว่าให้ฉีกฮานาไปวงในมันจะว่างครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีการให้แก้ฮานาครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือผมมองว่าสำหรับใครที่เจอฮานากาตะฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิธีแก้คือผมแนะนำการยืน iso ครับหรือว่าเอาตัวที่มันแบบฉีกไปเลยเพราะว่าการที่ฮานากาตะมันกักอะมันทำให้อย่างที่ผมบอกว่าข้างในมันว่างทำให้เราอะเข้าไปทำด้านใต้แป้นง่ายขึ้นหรือเรามีตัวทำจังหวะทำให้ฮานากาตะวิ่งออกมาปิดตัวที่ฉีกไม่ทันอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นก็ อันนี้อาจจะเป็น <coughs> แบบหนึ่งที่ค่อนข้างเห็นชัดเจนนะค่อนข้างชัดเพราะว่าการที่เราฉีก iso มาหรือว่าเอาตัวที่ล็อกขาได้หรือที่แบบว่าวัดไวกว่ามันเนี่ยจะทำให้การเล่นเนี่ยค่อนข้างง่ายอย่างเช่นโอดะซากุโรนอะไรประมาณนี้ครับสองตัวนี้เป็นตัวที่เซนเตอร์ fade ได้หรือว่าเล่นในระยะกลางถึงไกลได้ทำให้ฮานากาตะค่อนข้างออกมาปิดยากเพราะมันต้องพะวงถึง การที่มันยิงแล้วมันจะเสีย rebound อะไรเงี้ยหมายถึงว่าการที่มันออกไปปิดแล้วมันจะเสีย rebound ประมาณนี้ครับก็คลิปนี้จะเป็นคลิป คร่าวๆที่ให้ทุกคนดูแล้วเดี๋ยวตอนนี้ฮานากาตะผมก็อัปเดตให้ดูก่อนแล้วกันว่าตอนนี้ฮานากาตะผมก็พรประมาณ 83%แล้ว
もう手加減はいらんぞ。
เดี๋ยวพอ100เดี๋ยวผมจะมารีวิวมันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม